เทคโนโลยีไปจนถึงราคาที่คาดว่าจะเปิดตัวในตลาดระดับโลกและตลาดไทยรถรุ่นนี้ถือว่าเป็นการยกระดับมาตรฐานของ SUV ขนาดกลางที่ครองใจผู้คนมาอย่างยาวนานและการเปิดตัวโฉมใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ได้สร้างกระแสฮือฮาไปทั่วโลกไม่เพียงแต่ความสวยงามและความดุดันเท่านั้นแต่ยังรวมไปถึงความหรูหราความปลอดภัยและเทคโนโลยีอัจฉริยะที่ถูกใส่เข้ามาอย่างครบถ้วน Honda CR-V สองพันยี่สิบหก ถูกพัฒนาโดยยึดแนวคิดความสมดุลระหว่างความหรูหราความทันสมัยและความใช้งานได้จริงรถรุ่นนี้ได้รับการปรับโฉมให้มีความโฉบเฉี่ยวมากขึ้นตัวถังมีความลู่ลมกว่าเดิมเส้นสายการออกแบบถูกสอดแทรกด้วยความหรูหราแบบพรีเมียมกระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบให้ความรู้สึกที่ทันสมัยดุดันและมีความสปอร์ตที่ผสมผสานอย่างลงตัวไฟ Daytime Running Light แบบเลดดีไซน์ใหม่ยิ่งทำให้รถดูมีเอกลักษณ์เด่นชัดทุกมุมมองไม่ว่าจะขับขี่บนถนนในเมืองหรือทางไกลรถรุ่นนี้ก็สามารถสร้างความโดดเด่นได้อย่างเห็นได้ชัด เมื่อมองจากด้านข้าง Honda CR-V สองพันยี่สิบหก มีเส้นสายตัวรถที่ดูโฉบเฉี่ยวและแข็งแรงล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วลายสปอร์ตใหม่ช่วยเสริมความเท่และความหรูหราให้กับรถได้อย่างมากเสาซีด้านหลังถูกออกแบบให้มีความล้ำสมัยและสะท้อนถึงความเป็น SUV ที่ทันสมัยกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวเลดและระบบพับอัตโนมัติรวมถึงมือจับประตูโครเมียมยิ่งตอกย้ำความหรูหรามากยิ่งขึ้น ทางด้านท้ายรถ Honda CR-V สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับไฟท้ายเลดดีไซน์โฉบเฉี่ยวที่ช่วยสร้างความโดดเด่นให้ตัวรถมองแล้วมีความสปอร์ตแต่ก็ไม่สูญเสียความหรูหราฝากระโปรงหลังเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าและยังรองรับการเปิดปิดแบบแฮนด์ฟรีโดยใช้การเตะที่กันชนหลังเพิ่มความสะดวกสบายให้ผู้ใช้งานรถรุ่นนี้ยังมาพร้อมสปอยเลอร์หลังและท่อไอเสียดีไซน์สปอร์ตที่เสริมความโฉบเฉี่ยว ภายในห้องโดยสารของ Honda CR-V สองพันยี่สิบหก ถือว่ายกระดับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าโดยใช้วัสดุพรีเมียมในทุกรายละเอียดเบาะหนังคุณภาพสูงพร้อมระบบปรับอุณหภูมิและระบายความร้อนได้ที่นั่งคนขับเป็นแบบปรับไฟฟ้า สิบสอง ทิศทางพร้อมระบบจดจำตำแหน่งเบาะเพิ่มความสะดวกสบายให้แก่ผู้ขับขี่แถวเบาะหลังกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้อย่างสบายระบบพับเบาะแบบ หกสิบต่อสี่สิบ เพื่อขยายพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังได้อย่างยืดหยุ่น แผงคอนโซลหน้าถูกออกแบบให้ทันสมัยและเรียบหรูมาพร้อมหน้าจอแสดงผลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay แบบไร้สายและ Android Auto ฟังก์ชันการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตรวมถึงระบบนำทางอัจฉริยะระบบเครื่องเสียงรอบทิศทางจาก Bose ที่ให้คุณภาพเสียงที่คมชัดเต็มอรรถรสแดชบอร์ดถูกตกแต่งด้วยลายไม้แบบพรีเมียมผสมผสานกับไฟ Ambient Light รอบห้องโดยสารที่สามารถปรับสีได้ตามอารมณ์ ในด้านเทคโนโลยี Honda CR-V สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบความปลอดภัย Honda Sensing รุ่นล่าสุดที่ครอบคลุมการช่วยเหลือผู้ขับขี่อย่างครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันพร้อมระบบ Stop and Go ระบบเบรกอัตโนมัติป้องกันการชนด้านหน้าระบบเตือนการออกจากช่องทางเดินรถระบบเตือนจุดอับสายตาระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางรวมถึงกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเพื่อการมองรอบคันอย่างชัดเจน ในด้านขุมพลัง Honda CR-V สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะมีให้เลือกทั้งแบบเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดห้า ลิตรที่ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าพร้อมระบบเกียร์ ซี วี ที แบบใหม่ที่ถูกพัฒนาให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น และเครื่องยนต์ไฮบริด E เอช อี วี ที่ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า เพื่อสร้างสมดุลระหว่างความประหยัดและสมรรถนะการขับขี่โดยเครื่องยนต์ไฮบริดจะให้กำลังรวมประมาณ สองร้อยสี่ แรงม้า พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Real Time เอ ดับเบิลยู ดี ที่ถูกปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นรถรุ่นนี้ไม่เพียงแต่ขับขี่ได้อย่างสนุกสนานเท่านั้น แต่ยังเน้นความประหยัดและความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย ในส่วนของราคา Honda CR-V สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเปิดตัวในตลาดสหรัฐอเมริกาที่ราคาเริ่มต้นประมาณ สามหมื่น ถึง สามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ถึง หนึ่งจุดสอง ล้านบาท สำหรับตลาดไทยราคาอาจอยู่ที่ช่วง หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดแปด ล้านบาท ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือกโดยทาง Honda จะเน้นให้รถรุ่นนี้เป็น SUV ระดับพรีเมียมที่สามารถตอบโจทย์ทั้งครอบครัวและคนเมืองได้อย่างดี Honda CR-V สองพันยี่สิบหก ไม่เพียงแต่เป็นรถยนต์ที่มีดีไซน์หรูหราและเทคโนโลยีทันสมัยเท่านั้น แต่ยังเป็นตัวแทนของการใช้ชีวิตแบบทันสมัยที่สะดวกสบายและปลอดภัยทุกการเดินทางจะกลายเป็นประสบการณ์ที่เต็มไปด้วยความมั่นใจความหรูหราและความสนุกสนานที่ผสมผสานอย่างลงตัวรถรุ่นนี้ถือเป็นหนึ่งใน SUV ที่จะสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับตลาดและแน่นอนว่าจะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ครองใจผู้คนทั่วโลก Honda CR-V สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงรถยนต์ SUV ธรรมดาแต่เป็นการปฏิวัติมาตรฐานของ SUV ขนาดกลางที่ครองใจผู้ใช้งานทั่วโลกมายาวนานหลายทศวรรษจุดเด่นสำคัญที่ทำให้รุ่นนี้แตกต่างจากรุ่นก่อนหน้าคือความหรูหราที่ยกระดับการใช้งานให้ไปอยู่ในระดับรถยนต์พรีเมียมเทียบชั้นกับ SUV ของยี่ห้อยุโรปได้อย่างภาคภูมิโดยที่ยังคงราคาที่เข้าถึงได้สำหรับครอบครัวทั่วไป ในเรื่องของเทคโนโลยีความปลอดภัย Honda ได้พัฒนาระบบ Honda Sensing ให้มีความสามารถมากขึ้นไม่เพียงแต่ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติหรือระบบเตือนการออกจากช่องทางเท่านั้นแต่ยังรวมไปถึงระบบช่วยเปลี่ยนเลนอัตโนมัติ Lane Change Assist ที่สามารถทำงานได้อย่างแม่นยำเมื่อผู้ขับต้องการเปลี่ยนเลนเพียงแค่กดไฟเลี้ยวรถจะทำการประเมินความปลอดภัยและช่วยควบคุมพวงมาลัยให้เปลี่ยนเลนได้อย่างราบรื่นระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยานถูกอัปเกรดให้ทำงานได้ในทุกสภาพอากาศรวมถึงตอนกลางคืนด้วยกล้องและเรดาร์ที่ล้ำสมัย หนึ่งในจุดที่ผู้ใช้งานหลายคนชื่นชอบคือระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติ Semi Autonomous Driving ซึ่ง Honda CR-V สองพันยี่สิบหก สามารถขับเคลื่อนด้วยตัวเองบนทางด่วนหรือการจราจรติดขัดโดยที่คนขับเพียงแค่วางมือไว้ที่พวงมาลัยอย่างเบาๆเท่านั้นสิ่งนี้ทำให้การเดินทางทางไกลหรือช่วงที่รถติดหนักๆกลายเป็นเรื่องที่ผ่อนคลายมากขึ้น ในด้านสมรรถนะ Honda CR-V สองพันยี่สิบหก รุ่น Hybrid E เอช อี วี ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในระบบไฮบริดที่ทรงพลังและประหยัดที่สุดในกลุ่ม SUV ขนาดกลางการทำงานของเครื่องยนต์เบนซินร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าทำให้สามารถขับเคลื่อนในเมืองได้ด้วยพลังงานไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวในระยะสั้นๆ ซึ่งไม่เพียงช่วยลดการใช้น้ำมันแต่ยังลดมลพิษและสร้างความเงียบสงบในห้องโดยสารการออกตัวและเร่งแซงทำได้อย่างทันใจเพราะมอเตอร์ไฟฟ้ามีแรงบิดสูงทันทีที่เหยียบคันเร่งทำให้ผู้ขับรู้สึกถึงความสนุกสนานในการขับขี่ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัย Honda CR-V สองพันยี่สิบหก ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเพราะมาพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Real Time เอ ดับเบิลยู ดี ที่ปรับปรุงใหม่สามารถกระจายแรงบิดไปยังล้อที่ต้องการได้อย่างรวดเร็ว และแม่นยำช่วยเพิ่มการยึดเกาะถนนในสภาพถนนลื่นหรือถนนขรุขระไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองหรือการเดินทางขึ้นเขาลงหุบเขาก็ให้ความมั่นใจได้อย่างเต็มที่ อีกหนึ่งจุดที่ทำให้ Honda CR-V สองพันยี่สิบหก แตกต่างจากคู่แข่งคือความเงียบและความนุ่มนวลของการขับขี่ห้องโดยสาร ถูกออกแบบให้มีฉนวนกันเสียงรอบคันเสริมด้วยกระจกแบบ acoustic glass ที่ช่วยลดเสียงลมและเสียงถนนการนั่งภายในรถจึงให้ความรู้สึกสงบและหรูหราเหมือนอยู่ในรถระดับพรีเมียม ในแง่ของความสะดวกสบาย Honda CR-V สองพันยี่สิบหก ยังใส่ฟังก์ชันที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตประจำวันอย่างครบครันไม่ว่าจะเป็นระบบ Wireless Charger สำหรับโทรศัพท์มือถือช่อง ยู เอส บี Type C ทั้งด้านหน้า และด้านหลังระบบ Wi-Fi Hotspot ที่รองรับการเชื่อมต่อหลายอุปกรณ์พร้อมกันรวมถึงระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ถูกอัปเกรดให้ฉลาดยิ่งขึ้นเช่นผู้ขับสามารถพูดว่า อากาศร้อนเปิดแอร์ให้หน่อย ระบบก็จะปรับอุณหภูมิห้องโดยสารอัตโนมัติตามคำสั่ง สำหรับครอบครัวที่ต้องการความสะดวกสบายในการเดินทาง Honda CR-V สองพันยี่สิบหก มาพร้อมประตูหลังเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าที่สามารถจดจำระดับการเปิดได้ และฟังก์ชัน Kick Sensor ที่เปิดประตูอัตโนมัติเมื่อผู้ใช้กำลังถือของเพียงแค่ยกเท้าแตะที่กันชนหลัง นอกจากนี้พื้นที่เก็บของด้านหลังยังถูกออกแบบให้กว้างขวางยืดหยุ่นเหมาะสำหรับการเดินทางไกลหรือการบรรทุกสัมภาระขนาดใหญ่ เมื่อพูดถึงการเชื่อมต่อและระบบอัจฉริยะ Honda CR-V สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นหนึ่งในรถที่ทันสมัยที่สุดรุ่นหนึ่งเพราะมีระบบ Over the Air Update ที่สามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ของรถผ่านอินเทอร์เน็ตได้ โดยไม่ต้องนำรถเข้าศูนย์บริการผู้ใช้งาน จึงมั่นใจได้ว่ารถจะได้รับการอัปเกรดฟังก์ชันใหม่ๆ และการปรับปรุงระบบความปลอดภัยอยู่เสมอ ถ้ามองในแง่ของการแข่งขัน Honda CR-V สองพันยี่สิบหก ต้องเจอคู่แข่งอย่าง Toyota อาร์ เอ วี สี่ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า Hyundai Tucson และ Nissan X-Trail แต่สิ่งที่ทำให้ Honda CR-V ได้เปรียบคือการผสมผสานระหว่างความหรูหราความทันสมัยเทคโนโลยี ความปลอดภัยที่ล้ำหน้า และสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทั้งครอบครัวและคนเมืองได้อย่างสมบูรณ์ซึ่งคู่แข่งหลายรุ่นยังไม่สามารถทำได้ครบทุกด้านเช่นนี้ ท้ายที่สุด Honda CR-V สองพันยี่สิบหก เป็นรถที่ไม่เพียงแต่ขับดีและมีเทคโนโลยีล้ำสมัยเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงภาพลักษณ์ของความสำเร็จและการใช้ชีวิตที่หรูหรารถรุ่นนี้ถูกออกแบบมาสำหรับคนที่ต้องการความมั่นใจความสะดวกสบายและความภูมิฐานในทุกเส้นทางไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในเมืองหรือการเดินทางไกล